คือผมว่ามันมีหลายมิติ
ค่ะ
ของของท่านนายกท่านนี้นะฮะ
ค่ะ
ไม่เพียงแต่ทั้งประสบการณ์ทัศนคติ
ค่ะ
ในการในการดิวในการเจรจาเรื่อง
ค่ะ
ลำพัง uncle ผมไม่ติดใจ
ค่ะ
คนมีสิทธิ์ที่จะสนิทสนมกันได้
สังคมไทยผู้น้อยเรียกผู้ใหญ่พี่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องปกติ
เรียกผู้ใหญ่ uncle เรียกลุงป้าน้าอาเนี่ย ผมไม่ติดใจแล้วยิ่งการโทรศัพท์ที่เป็นค่อนข้างจะส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ติดใจ
ค่ะ
แต่ผมติดใจในสาระซึ่งผมถือว่ามันมีเจตนาที่ผมฟังหลายๆรอบแล้วมันสื่อว่า กำลังเสนอเงื่อนไขบางอย่างเพื่อประโยชน์ส่วนตน
อืม
คำว่าประโยชน์ส่วนตนก็คือเสถียรภาพของรัฐบาลที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ให้ไปเป็นนายกที่ประเทศนู้นตอนนี้โดนมากแล้วนะการที่ uncle โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยมันสั่นคลอนเสถียรภาพผมว่าอันนี้คือประโยชน์ของรัฐบาลซึ่งเป็นประโยชน์ส่วนตนนั้นการที่คุณเสนออย่างเงี้ยผมว่าด้วยหลักการแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันคนเป็นผู้นำประเทศมานำเสนอสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ มันเข้าข่ายที่คนสามารถวิเคราะห์ได้ว่านี่คือการติดสินบนผู้นำอีกประเทศหนึ่ง
ค่ะ